ถามนิดนึงดีกว่าว่าชอบในความทรงจำเนี่ยนึกถึงเอ่อเกมแดงเดือดนัดไหน
ที่โอที่โอลด์แทฟฟอร์ด
ที่อยู่ในความทรงจำคุณ
ผมว่าก็ต้องมีแมตช์สี่หนึ่งนะ
สี่หนึ่งเหรออ๋อ
แล้วก็แมตช์สามศูนย์ที่เจอหลาดเอ่อไปจูบกล้องอ่ะ
อืม อ๋
อ
นะฮะ
ืม
ออ่า
ไอ้ไอ้สองพันเก้านะกระจูบกล้อง
ครับ
อืม
นะฮะบางคนชอบแมตช์เอ่อ
ไอ้จูบกล้องที่สี่หนึ่งไหมฮะ
จูบทั้งสองนัดเลย
อ๋อจูบสองนัดเลย
ครับจริงๆวันแดงเดือดอย่างที่บอกครับว่ามันยาก
อืม
ครับ
ที่คือเวลาที่ใครเตะมาไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะแต่พอมันถึงเวลาปุ้งมันจะเท่ากันเลย
อืม เออมันอยู่ที่หน้างานเลยวัน
อืม
ใช่
ไหนเป็นวันของใครเท่านั้นเอง
ใช่ ผมผมว่ามันไม่แน่
เออ
มันไม่แน่เพราะว่าเพราะว่าอยู่ๆแมนยูอยู่แม็กควายลงมาอย่างเงี้ย
ครับ
คือเกมเกมนั้นที่ไปชนะเอ่อที่ไปแพ้เลสเตอร์จริงๆควรชนะไปแล้ว
อืม
แต่มันมีรายละเอียดบางอย่างที่โซชาจะต้องเน้นย้ำกับลูกทีมหน่อย
เออ
ว่าลูกลักษณะแบบนี้ป๊อกบาไม่ควรมาเตะนะฟรีคิกแบบเนี้ย
ครับ
อืม
อืม
มาเล่นแล้วก็ทำให้แม็กควายต้องถ่างออกมา
โอ้
แล้วการออกบอลอะไรเนี่ยมันจะเสียไอ้นี่ไปหมดคิดกลับกันว่าถ้าเกิดมันลงพอดีอ่ะ
เออ
น่ากลัวนะแมนยูแบบว่าไอ้นี่มันเต็มมือหมดเลยอ่ะ
อืม
พี่พี่ว่าไงคะผลผลขอผลหน่อย
เสมอเสมออีกแล้ว play safe ตลอดเลยกูไม่แพ้น่ะตอนนี้
<laughs>
เสมอมีสกอร์ไหม
เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
โอ้
อืม
ผมให้เอ่อเสมอสองสองครับ
คุณบีว่า
อ่ามันมันหน่อยมันหน่อย
<laughs> ผมผมผมชอบสกอร์สูง
โหดว่ะ